นี่คือแผนลับที่ผมเจอในห้อง rank ระดับสูงหรือว่าห้อง rank Glorious Ruler นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าดูจากอันดับแล้วในทีมผมก็จะมีตั้งแต่อันดับ สามสิบเก้า สี่สิบเก้า และ ยี่สิบสาม นะครับผมซึ่งอีกฝั่งเนี่ยก็จะต้องมี Glorious แน่นอนเช่นกันนะครับและเกมนี้ผมก็ได้แตกพ่ายนะครับผมแต่ที่แพ้หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นพลังของ Arduin และมาแกงก้าในเลนกลางนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสองตัวนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยโหดมากซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาลองเล่นแผนของเขาดูกันบ้างนะครับผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับว่าแผนนี้เนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับผมทำไมมันถึงโหดขนาดนั้นนะครับมันมีข้อดีอะไรก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับแต่ที่สำคัญวันนี้ Arduin เขามี skin ใหม่เข้ามานะครับผมนี่เลยนะครับผมเริ่มต้นเพียงแค่เก้าคูปองนะครับผม Cyclone Arduin อุบัติพิทักษ์จักรกลอย่างเท่ซึ่งการที่เราจะได้รับนะครับผมเราก็เข้ามาร่วมกิจกรรมของเขาเลยนะครับแล้วก็กดตอบรับนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่กิจกรรมนี้กันเลยนะครับตอนนี้ผมมีคูปองที่ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คูปองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสำหรับคลิปนี้จะจบกันที่กี่คูปองนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยดีกว่านะครับว่า Arduin skin นี้จะหมดกันที่กี่คูปองนะครับผมเล่นหนึ่งครั้งเก้าคูปองจัดไปเลยครับข้ามเลยครับผม เปิดมาก็ลูกแก้วสามก้อนไปเลยข้ามแอนิเมชันเลยละกันนะครับครั้งที่สองก็ยังเก้าคูปองนะครับท่านผู้ชมกดปุ๊บมาปั๊บครั้งที่สามก็ยังเก้าคูปองครับ อีโมจิ Arduin จ้องจะเล่นคุณว่ะ <laughs> น่ารักเชียวนะครับผมไปต่อครับอีกเก้าคูปองครับผมอ้าวราคาขึ้นแล้วนะครับจากเก้าคูปองเป็นสิบเก้าคูปองนะครับท่านผู้ชมไปต่อครับ จากสิบเก้าเป็นยี่สิบเก้าคูปองครับผม คุณได้รับส่วนลดพิเศษใช้ห้าสิบเก้าคูปองเพื่อเล่นสองครั้งจัดไปเลยครับพี่โอ้โหเราได้อะไรครับเนี่ยเอฟเฟกต์วิ่งไซโคนนะครับผมแล้วก็ตาอันเจิน skin heroic นะครับผมตาอันเจินฮีโร่หนึ่งร้อยเพชรแดงหิน nakroth คัมภีร์ทั่วไปรูปโปรไฟล์ Arduin ไซโคลนนะครับผมแล้วก็มาเริ่มกันใหม่อีกที่ยี่สิบเก้าคูปองอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเออวนไปวนมา เมื่อไหร่จะได้ skin ครับเนี่ยไปครับผมสี่สิบเก้าคูปองครับ แปดสิบเก้าเลยเหรอ โดดจังอะฮะ แล้วก็โดดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเลยนะครับโอ้โหลูกแก้วสองก้อนขอบคุณมากโอ้แล้วโดดไปรอบนี้สองร้อยสิบเก้าคูปองเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรเอฟเฟกต์สังหารไซโคลนครับ และสองร้อยเก้าสิบเก้าน่าจะได้แล้วหรือเปล่า โอ้โหปิดกันที่สามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะทุกคนอาจจะจบแล้วล่ะ เรียบร้อยกิจงายคุณได้รับ Cyclone Arduin ครับผม เสร็จแล้วเราก็มากดรับ skin ในกล่องจดหมายกันนะครับผมเราก็จะได้ skin Arduin เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ เนาะอย่างเท่นึกว่ากันดั้มโอ้โหดุดันจริงๆได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับเนี่ยโอเคครับหลังจากที่เราสุ่มมากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ถึงเวลาสรุปค่าเสียหายสำหรับ skin นี้กันนะครับผมก็ผมมีคูปองตอนแรกอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คูปองนะครับผมเอามาลบกับคูปองปัจจุบันก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คูปองนะครับผมจะเท่ากับว่าความเสียหายสำหรับ skin นี้ผมโดนไปที่ สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คูปองนั่นเองนะครับผมให้เพื่อนๆสุ่มกันไปกี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนต่อๆไปนะครับว่าโดนกันไปกี่คูปองนะครับผมแต่สำหรับผมนี่โดนไป สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและอย่างผมบอกเลยนะครับผมว่า skin นี้นี่เสียงพื้นหลังเนี่ยนานมากนะครับผมเป็นนาทีเลยนะครับไม่เชื่อลองฟังดู โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่จะมาลองแผนของเขากันแล้วนะครับผมก็ผมก็จะใช้แฝงกับ rune ก็เป็นเซตเดียวกับเขาเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะใช่นะก็คือแฝงโล่นะครับแล้วก็สองแดงคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้เสียงเพลงแม่งโคตรคึกคักอ่ะเหี้ยแบบเร้าโรมเร้าใจจัดๆอ่ามาแล้วครับผมกันดั้ม Arduin Cyclone skin ระดับ miracle และมาพร้อมกับ combo ลับสุดโหดนะครับผมมาเกงก้าและ Arduin นะครับจริงๆผมว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องของการแบบเล่นแบบห้าวๆนะครับผมเพราะว่าตัวอย่างมาเกงก้าหรือว่า Arduin ต้นเกมมันก็ต้องเล่นห้าวๆแบบโหดๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นสลิมป่าได้ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เหนื่อยหน่อยนะจ๊ะเราแฝงโล่มาเกมนี้นี่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมเจอสอง carry ด้วยบอกเลยว่าตายยากจัดโอเคไปผมวิ่งวิ่งอ๋อโอ้โหไม่วิ่งครับผมบินเลยครับผมโคตรเท่โคตรเท่โอ้โหเท่จัดเท่จัดมีท่าตรงท่าเต้นอะไรไหมวะ เอาแล้วทำไมทีมกูมีแก๊กด้วยนี่ <laughs> ไม่นะทำไมทีมผมมีแก๊กด้วยอ่ะเอ้าเรามี sup สองคนเหรอเอาชิบหายแล้วผมว่าทีมผมแม่งหลอนแล้วว่ะโอเคก็เวทไวแล้วกันนะครับ สามารถโอ้ยเท่เกินปักดาบแบบเท่โอ้ถ้าอเมริกาเบอร์สองนี่เราอาจจะได้แบบเลสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่เป็นไรครับผม เป็นแก๊กโอ้ยทีมผมฮีโร่แปลกๆนะครับเนี่ยมาดิไม่สนใจผมเล่น comp พลังมาเกงก้ากับ Arduin ครับผมแล้วผมสะบัดไป skill หนึ่งไปปุ๊บแล้วผมฟาดอีกหนึ่งทีแล้วโอ้ยห้า stack ด้วยครับผมแล้วผมเข้าไปแทงเลยจังหวะนี้ยืนครับตายได้เลยนะครับเนี่ยรับกระทงรับกระสุนอะไรให้หมดแล้วครับเอาให้ตายเพื่อน skill หนึ่งไปฮึบยกบัมหนึ่งทีติดพี่ตายเถอะเพื่อนเลขห้าอยู่บนหัวแล้วนะตายเฮ้อะไม่ตายจริงดิ โอ้ยวูคองมาโอ้กูแตกฝากเลยครับมาเกงก้าตายสี่ห้าเรียบร้อยครับคำสาปร้ายตายไปดิเขาน่าเขาน่าจะงงครับเขาน่าจะแบบนึกว่าผมป่าผมตอนแรกผมเอาพันอิดมาไงเมื่อก่อนผมเล่น Arduin ป่านะตอนนี้ มันต้อง support สิครับไม่ใครดูอินเขาไปเล่นป่ากันวะ มันก็ฮิตอยู่ช่วงนึงแค่นั้นแหละอ้าวยังไงสี่ stack อ้าวอย่างนี้ผม ulti ซัดเลยครับผมปั๊บปั๊บ skill หนึ่งแล้วฟาดอีกทีนึงโบมเรียบร้อยแล้วเข้า blue ต่อเลยครับผมนี้มาเกก้าโหดจัดตี blue เสร็จปุ๊บวิ่งเข้าหาไวโอต่อเลยครับไม่น่ารอดครับผมผมไม่น่าไปก็น่าจะตายอยู่ดีครับแวลไฮใส่เข้าไปโป๊ะบะโบ๊ะบะแล้วเพนเข้าไปตบอย่างนี้ผม ulti เข้าให้หนึ่งทีครับผมเอา assist อ้าวไม่ได้ assist ว่ะนี่ได้ kill เลยแล้วผมเหมือนจะเห็นเซเนียลอยู่ตรงนี้แล้วเวลสามด้วยจังหวะนี้ผมก็ยัดเลยละกันครับผมโอ้โหแล้วมันหลบได้พอดีเลยว่ะมันเวลสี่แต่ผมฟาดไปตุ้มหนึ่งทีโดนพิษน่าจะตายพอดีโอ้โหแต่ไม่ต้องโดนพิษก็ตายเหมือนกันครับผมเลขสามอยู่บนหัวฮิวยังแรงว่าดูอินน่าจะ up หนึ่งนำครับถูกแล้วข้างล่างเยอะจัดแล้วมาเกงก้าผมมาด้วยไงเออแล้วผมมากันเป็นแก๊งไงจังหวะนี้แล้วผมซัดก่อนเลยครับผมแอนเดป้าฟาดหนึ่งทีอุ้ยติดขอบพายุแล้วผมฟาดหนึ่งครั้งมันลงแล้วผมฟาดอีกทีป้าฟาดสองสยองขวัญแต่ตอนนี้ผมสยองมากครับผมยังไงดีจะต่อเหรอมาเกงก้าเลขสองแต่ผมว่าไม่ไหวแน่เลยว่ะโอเคอาจจะไหวก็ได้ไม่รู้เหมือนกันฟาดสามเบิ้ลแล้วก็ยกอีกทีหนึ่งปั๊บเรียบร้อยเอามันแวนใครเอาไปเลยเพนมาปั๊บเรียบร้อยต่อมาล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเล่นก็ต้องเล่นสิครับปุ๊บฟาดอีกหนึ่งที flicker เพื่อความชัวร์เพิ่มเกาะไปหนึ่งทีตีอีกหนึ่งครั้งครับผมเรียบร้อยหมดดง ultimate แล้ววูคองมาอีกครับแล้วผมทุบผมสวนผมสวนแล้วผมเปิดตาแล้วผมฟาด skill หนึ่งไปแล้วผมตายแล้วแวนจัดให้จังหวะนี้น่าจะหมดดงครับผม เออเออเฮ้ยไหวไหมเนี่ยโอ้โห อ่ะยังไงห้าสองอ้าวอย่างนี้ก็ซัดดิครับเลขห้าผมฟาดอีกหนึ่งทีแล้วผมฟาดสองมันตายแล้วเพื่อนมันติดเลขห้าเอาเอ้ยไม่นะไม่นะตายปะเนี่ยชิบหายแล้ว ผมปาหนึ่งครับปุ๊บแล้วผมกดตา แล้วผมวิ่งตาม แล้วผมฟาดเลยปึ้ง ulti ปั๊บไม่โดนยังไงมีเพนตามมาอยู่เอาปะล่ะเพื่อน เฮ้ยเอาเหรอ อ่ะถ้าเอากูแทงให้ ฟาดหนึ่งทีผมยกอีกหนึ่งครั้งโอเคผมว่าไม่น่าไหวแล้วว่ะ เอาไป ตึงปั๊บฟาดหนึ่งไปอ้าวโดดอย่างนี้ก็โดนดิเพื่อน เอาโดนดึงซ้ำอีกทีอย่างนี้ฝันดีแน่นอนครับมันมานี่ครับ ผมยัดเลยแล้วผมเปิดตาด้วยแล้วแวนกูโดนจังหวะนี้ยังไงโอ้ my gosh กูเราจะตายเฮ้ยกูยกสามเพื่อนบุ้มยังไงมีเพื่อนมาเป้าอุ้ยดูดดูดสวยจัดผมผม ulti ตับป๊บ skill สองตีปุ๊บหวดหนึ่งปั๊บยกสองยกหนึ่งว่ะตีตีตีแบบ true damage ยังไงโอ้ที่มีสะท้อนนี่ carry ตายแล้วมั้งเนี่ย เอาเลยปะล่ะ เข้าไปให้ โอ้ผมต้องออกแล้วผมเพิ่มเกาะปุ๊บไม่ตายแล้วผมยกไม่ยกดีกว่าแค่นี้น่าจะพอละเราจะเบียดป้อมแบบโคตรเยอะ แล้วผมยกเลยตับแล้วผมซีซีสองจังหวะแล้วผมตีผมกดตาเพื่อหาบูคอง โอ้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 แล้วผมต้องฟิกออกแล้วครับผมจังหวะนี้มาเกนก้ากูตาย ไม่ใช่มาเกนก้ากูก็จะตายเหมือนกัน มาเด็ก แล้วจังหวะนี้เขาโดดใส่ผมก็ซัดเลยละกันตายไปเพื่อนเอาตายได้เลยเนี่ยเรามีแวนนี่ นี่ไงตายเด็ก สองฮึบยก ปั๊บตีโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ตีบนเข้าพอดีสวยเลย มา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 ซัดครับผม ได้ไกอาแล้วด้วย อุ้ยตีไม่โดน แกงก้า ละคำโหดคำโหดมันโกรธใครมา มาแกงก้าถ้าเลขห้าก็อันติเลยเพื่อนต้องใช้แล้วผมยกครับตับยกสอง สยองเลย เลือดเด้งรัวๆแต่เหมือนวูคองมันจะเอาอยู่ หรือเปล่า มันจะไหวกับมาแกงก้าเราจริงๆเหรอวะมันเหยียบแล้วผมกดสองเอาแล้วสอง versus สี่ดูทรงไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยเอามาแกงก้ากูเล่นอีกเหรอ ผมฟาดดักหนึ่งทีเผื่อมันเล่นต่อ ผม stun ครับบวกเลยครับผมจังหวะนี้ เลขห้าอยู่บนหัว วืดบับเรียบร้อยนี่ไงไปอีกหนึ่งแล้วผมจะตาย ยังว่างยังไหวอยู่ เอาไงดี ฟาดเข้าไปอีกทีหนึ่งทีปั๊บโดนแก๊กดูด กูว่ากูสยองช็อตนี้กูต้อง ulti ออกละไปละเจอกันน้องไม่ไหวครับพี่ไปเร็ววิ่ง ปาดหนึ่งไปฟาดปั๊บเชนต่อปั๊บเหยียบโบ๊ะโดนครึ่งหลอดอ้าวแล้วโดนตัวคีด้วยไงนี่ก็ลงไปนอนสิครับ ผมปาดปาดหนองปาดหนองปลาดุกผิวแล้วฟาดตับอีกหนึ่งทีแล้วตีไปผมเข้าไปเอาสลิมปั๊บโบ๊ะวิ่งค้ำยังโหดเหยียบหนึ่งทีแล้วตีหนึ่งครั้งโอ้โห support ลวง carry โคตรโหดโคตรอันตราย อ๋อ โอเคครับเกมแรกเราถือว่าเรา warm ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเรียกว่า ตัวแม่งก็เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยต้นเกมนี่ยังโหดมาแกงก้าดูอินกลางเกม late game นี่ถ้าของถึงระดับหนึ่งนี่ก็ตายยากมากเลยนะ Arduin แต่ผมว่ามันมี damage ไปในตัวด้วยถือว่าเป็นหนึ่งใน support ที่เก่งนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ใช้แข่งกันเพราะตัวมันช้า <laughs> ถ้าเจอมาหลอกอะไรน่าจะแห้งอยู่นะครับผม โอ้นึกว่าได้ เอ็ม วี พี นะครับได้อันดับสอง เย้ไม่แย่ผมเดี๋ยวเราไปลองอีกเกมกันดีกว่านะครับเกาะสกอร์นี่คล้ายๆกันเลยนะครับผมเจ็ด สอง สิบห้า สิบเจ็ดเรียกว่าสองตัวนี่โคตรมี impact กับเกมนี้เลยนะครับผมดุจัด มาโอเคครับทุกคนรอบที่สองนี่เราจะเล่นกันแบบรอบคอบขึ้นนะครับผมผมจะเล่นเซตตามอันดับหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้เจอมาลอสด้วยนะครับผมเรียกว่าถ้าเอาแฝงหนมชั้นไปอาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ผลสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ ก็เล่นสู้ไปเลยละกันที่ตัวละครอย่าง Arduin เนี่ยมันจะไม่ค่อยชอบมาลอสสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า มันดูดขึ้นแต่เกาะขาวนะครับแล้วมาลอสมันตีทะลุเกาะขาวเกมนี้พูดตามตรงว่าเล่นยากอยู่นะครับผมแต่ว่าก็มาดูกันนะครับว่าถึงตัวมันจะเล่นยากขนาดนี้แต่มันจะเล่นได้ไหมนะครับผมจะ combo มาเกงก้ากับ Arduin นะ เกมนี้ก็จะเล่นแบบรอบคอบขึ้นนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
คู่กลางเป็นมาลอตลอริออนนะครับเราเป็นมาเกงก้ากับ Arduin เรียกว่าแม่งสูสีกันเลยอ่ะเออ เรามากับหนึ่งเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับน่าเป็น skill ที่ดีที่สุดแล้วโอ้ยโอ้ยพวกนี้มันเล่นบีบกลางเป็นด้วยว่ะ เอ้างัดต่องัดต่องัดต่อมาลอตมาเพื่อนมันจะปาดแล้วหลบเร็ว เชี่ยพวกนี้มันไออัพสองเป็นด้วยอันแน่หรือเอาอัพสองเอาผมยกมาลอตไงบอมตีมันเพื่อน โอ้เดห้า stack อะมาเด สูดเข้าไปเซอ น่าจะต้องเน้นคนก่อนวะทำเป็นเข้าเลสแล้วเดี๋ยวซัดมาลอตละกันงั้นนะเฮ้ยมันอ้อมแฮะ น่าจะรอตัวเล็กครับ ยกรอเลยโหยังจะลาดอีกนะพอแล้วเพื่อนห้า stack Elandorr มาเดี๋ยวแม่งลิสเตอร์มาปิดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวซวย ปั๊ม นี่จริงผมหน้าแบบปิกฟาดมาลอตไปเลยวะน่าจะฆ่าได้เลยนะครับเนี่ยเล่นล่างบ้างละกันนะครับบุกป่ายากไม่เป็นมาลอตข้อเสีย Arduin เวลาเจอมาลอตจะเล่นยากครับสู้ไม่ได้ อ่าแต่อันนี้น่าจะตายได้เลยนะ <laughs> สวยครับพี่ พอเดินมาทางนี้ปุ๊บได้คิวเลย ข้างบนเยอะจัดแต่ว่าเราน่าจะต้องรอปั๊มล่างครับ เข้าเลนปุ๊บซัดเลย โฉบเพื่อนโฉบมัน เอาเหรอโอเคน่าจะตายละลายงั้น สวย ผมไม่สี่แต่ van น่าจะเล่นได้นะครับนี่ มาเด็ เอาโดนด้วย ยกให้หนึ่งที ยกให้อีกทีหนึ่งโอเคซัดมาเลยเพื่อนรับป้อมให้อยู่สองนัดพอแค่นี้ไม่ไหวละเออสวย โคตรโหดทีมผม ข้างล่างนี่ปั๊มดิอีกรอบปะเนี่ย ไอ้วิบเข้าเลนนะ นี่ไง ตายซะ
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
ถอยเลยเพื่อน เฮ้ยตายปะวะไม่น่าโดนคลิปตีตายปะ สวยเออนั่นแหละเอ้ย Elandorr มาอีก ผมฟาดตับเชนต่อเรียบร้อยไปอีกหนึ่งโอ้โหทีมผมโคตรดุไอ้สัตว์ วิกเตอร์มาแต่ไม่น่าไหวหรอกหกศูนย์ในสามนาที เกมนี้ผมน่าจะต้องสะท้อนชิ้นแรกนะครับผมเจอ Elandorr เจอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พอแฝงลากไม้มานี่รู้สึกว่าตีแรงขึ้นเยอะเลยนะ เอาล้างแล้วกันนะครับเคน ยกโรลิออนยกมาลอตโน่นนี่เต็มไปหมด อ่ายกก่อนเลยหนึ่งทีปึ้งสามสี่ห้า ยกครับผมบัมโอ้โหเล่นแตกรัวๆบอกเลย แล้วผมมีล้างด้วยจังหวะนี้แล้วเพื่อนผมเดินเกมใส่อีกอืม ผมล้างไม่น่ารอด ผมไปกลางเลยแล้วกันนะครับ van น่าจะเอาได้แล้วโรลิออนไม่น่าทำอะไรได้ แต่ตรงกลางไม่มีอะไรทำว่ะจะต้องรอเวทบูนะครับถ้า van ตีล่างไปสี่นาทีพอดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้โหสองตัว
กำลังถูกส่งออกไป
ไปเพื่อนขวาต่อขวาต่อช็อตนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปต่อได้ โฉบรัวๆ เฮ้ยได้โฉบโดนนี่ตายเลยนะบอกเลยมีล้างอยู่นะ ฟาดดักรอเผื่อมันพุ่งมา รอบนี้เล่นกันละเอียดจัดครับสี่นาที สิบวิเกิดคลิปขวาไม่มีน่าจะต้องไปเล่นกลางนะไปกลางเลยแล้วกัน ถ้าเข้ามากันกลางช้าก็แตกเลยอะก็มี van อะ เนี่ยตัว carry ที่โกงที่สุดตอนนี้ เวลไฮ พุ่งไหมเวลิออนเอาพุ่งจริงวะ ต่อให้ต่อซีให้ล้างนี่ไงไม่โดนยกสักคนซัดเลยเพื่อนเล่นไป สวยใส่ไป ตายสวย ตรงกลางมีคลิป van อยู่ปะ ใส่ต่อได้นะ ป้อมเพื่อนป้อมเออซัดไป ไหลขึ้นบนต่อไป ตัดคลิปตรงนี้พอดีเลย เชี่ยพลัง Arduin มาเกงก้าเดินเกมโหดมากแล้วตรงกลางมีคลิปด้วยนี่หว่าเอาป้อมไป ซัดหลังให้ ผมยกด้วยด้วยมาดิห้านาที คลิปหมดแต่ตรงกลางจะเข้าต่อ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
จะตีบ้านศัตรูเลยเหรอมันมันไหวเหรอวะอ่ะลองดูเรียกให้มันเสียอะไรสักอย่างอ่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลองดูลองดู ล้างสี่สิบวินะ อ๋อเจ็บมากผมเข้าไปคัดวิบแล้วกันอืมตายมาหลอดก็ตายมีคลิปอยู่ สะบัดพัดมาไวๆฟิกเกอร์ยกให้หนึ่งทีไม่โดนเอ็นเลยเพื่อนห้านาที วิ เอาเลยเหรอเจ๊เอ็นไวจัดโอ้โห และนี่ก็คือพลังมาเกงก้า Arduin และ van นะครับผมเล่นต้นเกมโหดมาก จบบ้านก่อนหกนาที สุดจริง ย่าพอเล่นกันแบบละเอียดละเอียดนี่ก็คือแบบโหดมากนะครับต้นเกมขนาดฝั่งตรงข้ามเป็นตัวแบบแก้ทางอย่างมาหลอดนะครับเนี่ย ตัวผมกับมาแกงกานี่เรียกว่าเวอร์จัด ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะผมก็สกอร์นี่ก็พอๆกันเลยนะ สี่ศูนย์ สิบ สี่ศูนย์ เก้า นะครับผมถ้าเล่นละเอียดละเอียดนี่ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งใน combo ที่น่ากลัวมากนะครับผมในการเดินต้นเกมนะครับผมเรียกว่าหยุดยากมากตัวแม่งโคตรเก่งและเกมนี้จบเกมในก่อนหกนาทีด้วยนะครับผมห้านาทีห้าสิบสี่วินะครับผม set item ผมก็ยังไม่ได้ขึ้นของอะไรเลยนะมีแต่ล้างชิ้นเดียวกับตรงกับสะท้อนยังไม่มาเลยจบเกมซะแล้ว Elandorr ยังไม่ทันกดโอฟไปเนี่ยสกอร์ สิบหกศูนย์ นึกว่าแผนของ First One เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ combo มาแกงก้า Arduin นะครับผมก็เป็น combo ลับฉบับนักแข่งในห้อง rank สูงนะครับผมก็โหดมากนะครับผมในช่วงต้นเกมเนี่ยหยุดยากมากนะครับในช่วงที่ยังไม่ค่อยมีตัดเลือดนะครับผมแล้วก็มี damage ภายในตัวนะครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะครับผมถือว่าเป็น combo ต้นเกมที่โหดมากๆเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับสุ่มกันได้กี่คูปองก็อย่าลืมบอกผมกันด้วยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมดวงเกลือหรือว่าดวงดีนะครับสำหรับไอคลิปนี้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ